เข้ามาแต่เคย
怪我で
なんか骨折しちゃったんですよね。
いたしました。これよりエーエフシーチャンピオンズリーグにせんじゅうさん、えー、グループ F。
ก็เป็นเกมที่ตื่นเต้นครับที่เราเรามาเยือนแต่ว่าเรามาเราก็หวังว่าเราจะมาเราเราหวังเราจะมาชนะเราไว้ในบ้านก็อยากจะทำให้มันสำเร็จให้ได้
อ่าผมก็หวังว่าในในสนามเนี่ยทุกคนจะทำผลงานได้ดีแล้วว่าอากาศที่เย็นสบายเนี่ยน่าจะทำให้เรามีความมุ่งมั่นและอยากจะเอาอยากจะเอาแต้มออกจากสนามแห่งนี้ได้
あのまずあの
質問ございましたら挙手にてお知らせください。マイクをお持ちいたします。質問の際にはお名前もしくは媒体。
監督に伺いますが、えー、明日対戦をする
เกิดและโตที่ยุโรปนะครับมองนักเตะไทยเป็นยังไง แล้วมองวงการบอลบ้านเรามาวงการบอลเมืองไทยเป็นยังไงบ้างสองนะครับถามดัสกรนะครับกัปตันนะครับว่าในสภาพอากาศที่หนาวอย่างนี้มีผลกับการเล่นของฝั่งเราบ้างไหมครับแต่ละอุราวะเรดส์がとてもあの
Uh, good afternoon. Uh, uh, I expect it's very nice experience for, for us play against uh, Urawa, one of the most uh, important Japanese and most important Asian uh, team. Is good experience for us uh, playing this uh, in this uh, stage, in this uh, stadium. I expect my team uh, will show us, show supporters in this stadium organization, uh, uh, play tactically well, and uh, like all the team, like all the coach, like all the all the player, we're gonna try and find a way for uh, make some positive result. And this is more or less uh, plan what I what I want show uh, in tomorrow tomorrow game.
ทางทางโค้ชนะครับก็ได้พูดว่าในการแข่งขันพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทีมนะครับที่จะได้เจอกับทีมอย่างอูราวะเรดไดมอนด์ซึ่งเป็น top team ของทางญี่ปุ่นนะครับและพรุ่งนี้เขาคาดว่าหวังว่านักเตะของเขาลูกทีมของเขาเนี่ยจะสามารถโชว์ผลงานได้ดีและมีผลการแข่งขันที่ดีกลับออกจากที่สนามแห่งนี้ครับ
いいチーム、あの危険なチーム、強豪チームだということが分かりました。して本当に我々もあのそれに向けてあのいい練習をしてきましたと言いたいと思います。
日本テレビの深夜と申します。監督とそれから選手に一つずつ質問します。まず監督なん
ยุโรปนะครับมองนักเตะไทยเป็นยังไงแล้วมองวงการบอลบ้านเรา มาวงการบอลเมืองไทยเป็นยังไงบ้างสองนะครับถามดัสกรนะครับกัปตันนะครับว่าในสภาพอากาศที่หนาวอย่างนี้มีผลกับการเล่นของฝั่งเราบ้างไหมครับ
สู้ต่อไป